บางทีงบไม่ถึงเอาเครื่องปรุง 4x4 ไปก่อน แต่ว่าใช้ตู้เป็น 2x2 เบส2ใบเสียงกลาง2ใบ ก็จะเหลือ 75,000 แต่วันหลังลูกค้ามาเพิ่มทีหลังได้เพิ่มเบส2ใบเสียงกลาง2ใบเป็น 4x4 แต่ต้องมีสายสัญญาณสายลำโพงเอาไปลิงก์กันนะอีก2เส้นลูกค้าอย่าลืมบอกแอดมินนะลูกค้าหลายเจ้าเอาตู้ไปอ้าวเอาไปพ่วงไม่ได้ ลืมสั่งสายไปเอาเป็น 2x2 ไปก่อนก็จะเหลือ 75,000 นะตอนนี้ค่าขนส่งดิลูกค้าก็ต้องเสียค่าขนส่งเหมือนเดิมก็ติดต่อแอดมินอีกทีว่า จะต้องเสียค่าขนส่งเท่าไหร่มันอยู่ระยะด้วยนะเขาไปต่อให้ไปจูนให้เสร็จเรียบร้อย ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องปรุง 4x4 เหมือนเดิมนี่แหละใน X8 1,800 วัตต์ขับเบสได้4ใบนะ18โครงหล่อตัวเลือกประกันถึง2ปี แท่นบน165 1,000 วัตต์ 1,000 วัตต์นี่จะมาขับกลาง4ใบฮะแต่ลูกค้าเอาเป็น 2x2 ไปก่อน ลูกค้าก็จะได้คอร์ส3ทางเอาไว้ปรับความถี่เครื่องรับสัญญาณไมค์จะอยู่ในนี้ จะมีเป็นไมค์ลอยคู่กล่องเป็นอย่างนี้ตัวท็อปนะ687ตัวมันเอาไว้ตัดไฟฮะเอาไว้ตัดระบบทั้งหมดไม่ให้เครื่องไหม้ไม่ให้ดอกขาดสาย AC ทั้งหมดเนี่ยจะมาเสียบไว้ข้างหลังข้างหลังจะเป็นปลั๊ก3ตาเป็นเป้าปลั๊กตัวเมียนะ3ตาอยู่ข้างหลัง8ตัวข้างหน้า2ตัวเนี่ยลูกค้าสามารถเสียบทีวีก็ได้โน้ตบุ๊กก็ได้เสียบโทรศัพท์ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ แต่ตัวนี้ลูกค้าอย่าเอาพัดลมมาเสียบนะเพราะพัดลมมันมีมอเตอร์ มันจะไปเข้าดอกก็จะได้ rack 10U นะตัวนี้เป็น rack 10U จะได้ mix ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะลูกค้ายังไม่เคยเห็นเดี๋ยวต้อยออกใหม่นะรุ่น NK 1 2 3 4 ทั้งหมด8ช่องนะเอาที่เสียบทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ด้านหลังทั้งหมดเพราะว่าลูกค้าจะมีปัญหาเรื่องถ้าเสียบอยู่ข้างบนเนี่ย ปัญหาเรื่องสายหักสายงอเวลาใช้ไปนานๆนะ เล่นการ์ดเชื่อมต่อบลูทูธได้นะก็อันนี้รุ่นใหม่ขึ้นออกมาให้มี EQ เพิ่มขึ้น แล้วก็โปรแกรมเพิ่มขึ้นเป็น199โปรแกรมลูกค้าเคยดูคลิป 99,900 เนี่ยลูกค้าจะได้ mix เป็น16ช่อง ตัวนั้นนะตัวใหญ่ๆนะสัญญาณตัวนั้นกับตัวนี้เราเร่งเสียงเนี่ยอันนี้จะแรงฝ่าตัว16ช่องรู้สึกจะ16ช่อง20 24โปรแกรมตัวนี้199โปรแกรมตัวนี้ก็จะเพิ่ม EQ ขึ้นมาออกแบบมาเพื่อจะขับ 8x8 4x4 6x6 ตู้18อย่างเดียวฮะตัวนี้ราคา เท่ากับตัว16ช่องเก๋ๆอย่างนี้เลยนะตู้เป็นตู้18 18ตัวนี้นะ18ก็จะเป็นโครงหล่อลูกค้าสังเกตถ้าเป็นโครงหล่อทางโรงงานจะติดโบแดงไว้แม่เหล็ก220ดอก 1,200 วัตต์ข้างหน้าจะเป็นตะแกรงปั๊มหนาๆนะมีฟิลเตอร์กันฝุ่นตัวนี้ออกแบบมาเพื่อที่เป็นตัวท็อปนะเพื่อที่ลูกค้าไปรับงานอันนี้จะเป็นขอบเหล็กนะ ขอบเหล็กเอาไว้กันกระแทกเลยฮะไม้อัดเดี๋ยวต้องใช้ไม้อัด20 มิลทำ ตากฝนได้ ฝนตกไม่ต้องไปรีบเก็บหาผ้าอะไรคลุมๆมันโดนน้ำได้นะสีนี่เด็สีก็สีเฮียต้อยพ่นถึงขนาด 4-5 ชั้นเลยนะหูจะเป็นหูเหล็ก เสียงกลางตัวเนี้ย15 นิ้วเฮียต้อยทำส่งโรงแรมอยู่ ข้างในนี่มี network เนี่ยจะเป็นแผงวงจรอยู่แผงหนึ่งอะ เอาไว้กรองเสียง ตะแกรงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตะแกรงปั๊มอย่างไม้เสียงกลาง16 มิลเป็นไม้อัดแท้เป็นไม้ตัวเดียวกันเลยฮะกันน้ำกันฝนนะสีก็เป็นสีตัวเดียวกัน แต่ดอกอะ ดอกตัวนี้เป็น15 นิ้วโครงปั๊มนะแม่เหล็ก160ส่วนปากแหลมก็จะเป็นปากแต่ แม่เหล็กใหญ่ๆสวิตช์เอาไว้ตัดแหลมบางทีหลวงพ่อก็เวลาเขาสวดมนต์กลางคืนเขาไม่ชอบแหลมเขาก็ เอาลงน็อตนี่ก็จะเป็นน็อตพิเศษนะกันไม่ขึ้นสนิมนะน็อตไม่ขึ้นสนิมเสานี่ก็จะแถมไปเป็นแป้นเหล็กนะทุกอย่างเป็นเหล็กหมดเลยนะถ้าลูกค้า จะเป็นชุดทั้งหมดเนี่ย4x4 ตู้เบส4ใบเสียงกลาง4ใบเนี่ยทุกอย่างได้หมดเลยได้ทุกอย่าง 99,900 ถ้าลูกค้าจะ ประหยัดงบประมาณ สถานที่ไม่ได้ เครื่องปรุงนี้ก็จะได้เป็น4x4 แต่ตู้ลดให้เหลือเบส2ใบเสียงกลาง2ใบนะ 75,000 นะเหลือ 75,000 นะสวัสดีครับลูกค้าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโรงงานส่งตู้ไปเนี่ย ก็แพ็คแบบไหนแพ็คยังไงก็ตู้เสียหาย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะเฮียต้อยจะแพ็คแบบนี้จะตีกล่องก็จะให้เสียหายน้อยที่สุดอ่ะ ไม่ได้ทากาวนะลูกค้าไปเอาไขควงงัดก็หลุดแล้ว เป็นตู้ BV นะก็ ดอกเป็น18โครงปั๊ม ดอก 1,000 วัตต์นะ ใบละ 5,190 ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางก็ยังมีกล่องแพ็คอีกทีหนึ่งกล่องก็จะเป็นกล่องนะกล่อง3ชั้นก็ใส่แพ็คไปอีกทีหนึ่ง ก็มันเป็นตู้ใหญ่นะช่วงนี้ลูกค้าสั่งตู้18กันเยอะแล้วก็พอเสียหายโรงงานก็เสียหายมันไม่คุ้มกันพยายามทำอะไรก็ให้มันดีที่สุด ดีที่สุดที่โรงงานเราทำได้เองนะไม่ต้องกลัวตัวนี้เป็นรุ่นออเดอร์6นะ ออเดอร์6ตัวนี้เป็นรุ่นออเดอร์6 18โครงปั๊มแม่เหล็กของนากาชินะแม่เหล็ก220โครงปั๊ม1,000 วัตต์นะ ประกบเนี่ยประกบให้ลูกค้าดู แล้วก็เดี๋ยวกระดาษแพ็คอีกที ลูกค้าแกะไม้มาทำโต๊ะอาหารได้เลยนะกินเบียร์อยู่หน้าบ้านหน้าสวน ใบหนึ่ง 5,190 ฟรีค่าขนส่งนะเก็บเงินปลายทางได้เลย ลูกค้าถ้าเกิดมีงานเอาลูกค้าจะใช้งานปีใหม่เนี่ย ถ้าลูกค้าสั่งก่อนเนี่ยก็ดีนะก็สั่งแต่เนิ่นๆเพราะช่วงนี้ขนส่งก็จะช้าลงนิด เริ่มทยอยช้าแล้ว แต่ถ้าไปตากฝนต้องตู้อีกรุ่นหนึ่งฮะเป็นขอบเหล็กอ่ะ เป็นไม้อัดขอบเหล็กที่ต้อยเคยถ่ายลูกค้าดูนั่นแหละ ก็กระดาษแพ็คอีกทีนะกระดาษแพ็คอีกทีถ้าพังอีกก็ไม่รู้จะทำยังไงละลูกค้า แพ็ค อันนี้เป็นอันเสร็จพิธีเสร็จแล้วพิษณุโลก ขึ้นรถเลย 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 ถ้าเกิดสินค้ามันพังเสียหาย ลูกค้ารับไปก่อนได้เลยแล้วก็ถ่ายวิดีโอ มาส่งมาให้แอดมินเลยนะลูกค้ารับไปก่อนได้ไม่เป็นไรแล้วถ้าเกิดสินค้าเป็นไรทางโรงงานก็จะส่งตัวใหม่ไปเปลี่ยนให้